สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถทุกๆคันเลยในร้านในวันนี้นะครับ ท่านใดที่ผ่านเข้ามาชมครับ คลิปวิดีโอนี้ลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันนี้วันจันทร์นะครับ ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ เป็นคลิปวิดีโอล่าสุดเลยครับของเดือนพฤศจิกนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด เนาะวันนี้พามาชมทุกคันในร้านเลย คันไหนยังจอดขายอยู่บ้าง คันไหนขายไปแล้ว ก็จะจะไม่เห็น ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในคลิปก็จะเป็นคันที่ว่ายังมีอยู่แล้วก็จอดขายอยู่ ซึ่งราคานะครับ ติดป้ายราคา บนซ้ายมือของเราเห็นอย่างชัดเจน เดี๋ยวจะพาเดินชมทุกคันแล้วก็ พามาดูว่าแต่ละคันเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้ว มีรถอะไรบ้างนะครับ แน่ๆครับมีรถเจ็ดที่นั่งโซนนี้เป็นเจ็ดที่นั่ง มีรถกระบะแถบด้านหลังสุด เป็นรถกระบะสี่ประตูกระบะแคบยกสูงตัวต่ำส่วนมากจะเป็นกระบะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ็ดที่นั่ง แล้วก็อีก อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็จะเป็นรถตู้มีคันหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมทุกคันเลยในในวันนี้นะครับ แล้วก็รถที่เข้ามาใหม่เนี่ยรายละเอียดป้ายราคา ผมยังไม่ติด เพราะว่าเป็นรถที่เข้ามาใหม่ ต้องดูก่อนว่าจะขาย ส่งออกไปให้พ่อค้าหรือเปล่า หรือจะขายหน้าร้าน อันนี้ยังระบุไม่ได้นะครับ รอรับชมกัน ส่วนป้ายที่ติดราคาแล้วคือรถที่มีเล่มเอกสารครบทุกอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ นี่เอาคันนี้ก่อนเลย Toyota Vigo Champ กระบะแคป Prerunner มาดูรายละเอียดครับ สนใจคันไหนแคปหน้าจอ ป้ายทะเบียนมาได้เลย หรือว่าโทรหาก็ได้นะครับ แจ้งหมายเลขทะเบียนนะครับ ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ยี่ห้อ Toyota รถปี สิบสี่ เป็นรุ่นรถครับ Hilux Vigo เครื่อง สองจุดห้า นะครับ เป็นตัว E Prerunner นะครับ อันนี้เพิ่งขับมาเดี๋ยวจะเอามาไล่ทีนึงเพิ่งขับไปเอารถอยู่อ่า อยู่มันจานะครับ นี่ก็ได้ตัวมามาใหม่นะครับสำหรับ Isuzu ตอนนี้เรากำลังเก็บรายละเอียดในเรื่องของอ่าทำสีมันเป็นริ้วรอยทำสีพวกกระจังหน้าของคัน Isuzu เนาะคันนี้ก็ขับไปแต่นี้มันเปื้อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาล้างพรุ่งนี้นะครับคันนี้ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ ถัดไปครับ Fortuner นะครับ Fortuner อ่ะนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบสาม เป็น Fortuner เครื่อง สามพัน รุ่นตัว V เป็น วี เอ็น Turbo เกียร์ ห้า สปีดแล้วเป็นเกียร์ตัวสุดท้าย Fortuner ตัวโฉมกระจังหน้าแบบนี้แหละ บางรุ่นเนี่ย ถ้าเป็นปีพวกปี สิบเอ็ด ปี สิบสอง มันยังเป็น สี่ สปีดอยู่ ซึ่งตัวนี้ มีเขียนเป็นตัว D ก็คือเกียร์เดินหน้านะครับ รันตั้งแต่เกียร์หนึ่งถึงเกียร์ห้า แล้วถัดลงมาเนี่ยมันจะเป็น ดี สี่ ถ้าเป็น ดี สาม นะครับ เกียร์จะอยู่แค่สี่ speed อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ตัวนี้ห้า speed แล้วนะครับสังเกตเดี๋ยวคนงงว่า ดี สาม ดี สี่ คืออะไรก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นแหละครับนะครับ ทีนี้มันจะมีคำว่าเลข D นะครับถ้ามันเป็นเลขสามตรงข้างๆ D เนี่ย ก็คือมันมีแค่สี่ speed นะครับส่วนถ้าเกิดเป็น D แล้วเป็น ดี สี่ เนี่ยนั่นคือเกียร์ห้า speed แล้วนะครับอันนี้ run ตั้งแต่เกียร์หนึ่งถึงเกียร์ห้าเกียร์สี่เกียร์สามเกียร์สองแล้วก็เกียร์หนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ห้า speed แล้วนะครับนี่คือภายในนะครับสวยงามมาก รถทุกคันสภาพเราคัดครับราคา อาจจะ อาจจะมีถูกบ้างมีแพงบ้างเหมือนกับตลาดทั่วไปแต่สิ่งที่เรามั่นใจที่ท่านจะได้รับนั่นก็คือคุณภาพของตัวรถครับ เราจะไม่เชิงว่าขายเป็นแบบบ้านๆส่วนมากเราเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยอันไหนไม่ดีจัดการให้เรียบร้อยลูกค้าจะได้รถที่สมบูรณ์แบบไปเครื่องเกียร์ช่วงล่างหมดหายห่วงท่านอยากได้การรับประกันหลังการขายซื้อไปแล้วมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ มากับทางเราได้เลยนะครับ ในราคาครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ Fortuner นะครับปีสิบสามนะครับอันนี้เลขไมล์แสนประมาณแสนหกแสนเจ็ดนะครับ ตอนนี้ Fortuner เหมือนกันราคาเพิ่มมาอีก สองหมื่น นะครับ Fortuner ตัวนี้เหมือนกับคันดำตัวนี้เลยแต่สิ่งที่ต่างกันนั่นก็คือในเรื่องของเลขไมล์ รถปีสิบสามเหมือนกัน Toyota เหมือนกัน Fortuner สามจุดศูนย์ วี วี เอ็น Turbo เกียร์ห้า speed เหมือนกันราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในขณะเดียวกันคันเมื่อกี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทห่างกัน สองหมื่น แต่สิ่งที่ท่านได้ไปครับนั่นคือเลขไมล์ที่วิ่งน้อยตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น โลประมาณนี้ไมล์แสนต้นกับไมล์แสนเกือบออกไปปลายแล้วนะครับ ก็นี่คือราคาที่ว่าต่างกันเพราะ เลขไมล์แม้รถจะปีเดียวกันสภาพก็ต้องเช็คด้วยแล้วก็เลขไมล์ก็ต้องเช็คด้วยมันจะมีผลนะครับใครอยากได้ราคาถูกใครอยากได้ราคาแพง ก็ทักสอบถามเข้ามาได้แต่ทุกๆคันที่เราขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับระยะเวลาห้าเดือนเลขไมล์ไม่จำกัดขี่เท่าไหร่ก็ได้นะครับนี่คือการบริการหลังการขายครับ ถัดไปครับ Fortuner นะครับตัวนี้จะเป็นคันเดียวในร้านเลยที่เป็นเบนซินตัวนี้ติดแก๊สเรียบร้อยเป็นถังโดนัทนะครับ เครื่อง สองจุดเจ็ด วี รถปีสิบเอ็ดนะครับราคาอยู่ สามแสนสองหมื่น บาทราคาต่อรองกันได้นะครับ นี่ Fortuner ถัดไปเรามาดูโซน แถบของด้านหน้ากันก่อนไหมครับ แถบของด้านหน้าแล้วก็จะสไลด์ไปหลังแล้วก็อ้อมยิงยาวไปนั่นเลยเพราะฉะนั้นมาดูคันนี้ก่อน อันนี้เป็นกระบะแคปครับ นี่กระบะแคปวีโก้ ปีสิบสาม นะครับ ตัวนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่นตัว E นะครับรองท็อปแต่สิ่งที่ท่านได้ไปคือภายในรถเนี่ยเป็นภายในสีดำแล้วซึ่งภายในสีดำเนี่ย นะครับ ภายในสีดำ ได้ในเรื่องของรุ่นตัวสุดท้ายและมีถุงลมนิรภัยให้นะครับ ตัวนี้ครับ มันจะมีคำว่า airbag airbag ซึ่งจะได้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนั่นคือถุงลมนิรภัยมีเข้ามาให้แล้ว นะครับ นี่ภายในเบาะดำนะครับรถภายนอกภายในไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดอะไรเลยนะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับ นี่ปีสิบสามเป็นรุ่นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวใหม่นะครับ ราคาคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถัดไปครับ ตัวนี้เป็น Ford เลขไมล์กี่โลนะ เลขไมล์สี่หมื่นโล Ford กระบะแคป ตัวนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดราคาแต่เลขไมล์สี่หมื่นกว่าอันนี้เอามาจากตัวขอนแก่นเลยนะครับคันนี้ปิดบัญชีไฟแนนซ์นะครับ ปิดเรียบร้อยรอเล่มส่งมาให้ที่ทางบ้านนะครับเล่มมาส่งมาที่บ้านผมเลยก็รถสภาพสวยนะครับไมล์สี่หมื่นนะฟอร์ดนะครับเกียร์ธรรมดา ใครสนใจทักมาก่อนได้อยาก จองก่อนอยากมารับชมก่อนมาได้ตอนนี้ราคายังไม่ติดราคาก็ยังขอยังไม่แจ้งนะครับโทรมาหลังโทรศัพท์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเช็คราคาให้ว่าจะประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ คันนี้เป็นนิสสันนาวาร่าครับ อันนี้ปียี่สิบสอง ยี่สิบสามเลยนะครับฟอร์ดตัวใหม่นะครับรถได้ปีสองปีเอง นะครับ ตัวนี้เป็นนิสสันอ่า นาวาร่าเนาะกระบะแคปตัวนี้ก็จะขาย ไม่รู้ว่าจะขายหน้าร้านหรือเปล่าหรือจะขายตัดออกนะครับบางทีต้องดูต้นทุนด้วยบางทีทุนมาสูงก็จะขายส่งพ่อค้าไปเลยนะครับให้คนที่เขา อ่าแถวโซนนั้นเขานิยมเล่นรถนิสสันก็ให้เขาไป นะครับแต่แม็กยางอะไรสวยนะครับใครสนใจทักมาก่อนได้นะครับอันนี้ป้ายราคายังไม่ทราบนะครับ มาดูครับคันนี้ป้ายราคาติดอยู่นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ คันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งติดป้ายราคาเลยนะครับเป็นกระบะแคป เปิดได้เนาะรถปีอ่าปีสองพันสิบห้าแล้ว ก็จะได้ตัวที่ว่าปีใหม่ขึ้นแล้วก็ ราคา เฮ้ยตัวนี้อยู่สองแปดห้ารถปีปีปีใหม่เลยนะครับตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ Isuzu เครื่อง สองจุดห้า รุ่นตัว Z เป็นตัว วี จี เอส Highlander Highlander คือตัวสูงนะครับราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท Isuzu เลขไมล์แค่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนกว่าโล อีซูซุปีสิบห้าใครสนใจสอบถามมาได้ คันนี้นิสสันเข้ามาใหม่คันนี้จอดหน้าร้านนะครับถามกันแล้วแต่ป้ายราคายังไม่ติดราคาผมจะเปิดอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเป็นนิสสัน ปีสองพันสิบสี่ เกียร์ธรรมดานะครับหกสปีดปีสิบสี่นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ในขณะเดียวกันถ้าเป็นรถราคาตลาดเหมือนกัน ราคาเกิน สองแสนสามหมื่น นั่นคือราคาที่ว่าเป็นแบรนด์ตลาดแต่มาแบรนด์รองครับแต่ต้องการปีที่ยังใหม่อยู่ นะครับรถอายุประมาณอ่ารถปีสิบสี่ใช่ไหมปัจจุบันปียี่สิบสี่รถอายุ สิบปีใครหารถอายุไม่เยอะ มาเอาตัวนี้ครับปีสิบสี่นาวาร่าราคาแสนกว่าถูกๆครับ นะครับ ที่ราคามันต่างกับตัวตลาดนั่นคือในเรื่องของ รูปลักษณ์อาจจะไม่สู้ตัวนั้นแต่เป็น smart cab ที่เปิดได้แล้ว การขับขี่อะไรโอเคแต่ในเรื่องของรูปลักษณ์ถ้าไม่ติดอะไรเรื่องนี้ท่านมาเอาคันนี้ใช้งานคันนี้คุ้มครับ นะครับก็ฝากไปอีกทางเลือกครับผม ตัวนี้เป็น Ford ครับเป็นตัว Wildtrak เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล ราคาคันนี้สี่ประตูนี่ครับ Wildtrak เกียร์ธรรมดา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปีสองพันเก้าก็ปีห้าสองนะครับอ่ะ นะครับ ถัดไปครับคันนี้ เป็น Toyota Hilux Revo เป็นกระบะแคป Highlander ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปีสิบห้าครับ สองจุดสี่ อี เป็นออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ ออโต้นะ นี่ครับเบาะหนังรถสภาพเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน โลจริงๆเลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าแต่ว่าขับมาจากอุบลเนาะนะครับขับมาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับได้เกียร์ออโต้นะครับนี่ใครหาออโต้นะครับมีคันเดียวเลยนะครับ จริงๆก็ ออโต้คนก็นานๆทีจะเจอคนเล่นนะแต่ถ้าคนไม่เล่นเขาคือ แค่ประมาณ ชนกลุ่มย่อยเลยแหละนะครับในชุมชนกลุ่มย่อยที่เขาจะเล่นเกียร์ออโต้เพราะว่า บรรทุกของคือ ไปกับแฟนสองคนหรือว่าไปกับ ไปกันแค่สองคนหรือจะมีเด็กนั่งหลังอันนี้นั่งสบายแต่ไปหลายคนเนี่ยจะดูแคบหน่อยจะเอาเป็นสี่ประตูจะคือกว่านะครับแต่ถ้ากระบะแคบเนี่ยคือไปกันสองคนยังต้องการทำมาหากินขนของแต่อยากให้แฟนขับรถได้ด้วย หรือใครขายของในกรุงเทพเนี่ยเกียร์ธรรมดาจะเป็นอะไรที่ ที่ไม่ค่อย ตอบโจทย์ใน กลุ่มที่มันแบบรถติดเยอะๆอย่างกรุงเทพเนี่ยรถติดเนาะ ถ้าต่างจังหวัดคนเขาก็จะเอาเกียร์ธรรมดาครับแต่ถ้าใช้งาน แบบครบจบเนี่ยเกียร์ออโต้ก็จะสบายบรรทุกของก็ได้บรรทุกคนก็ได้นะครับเพราะว่าเราทำอาชีพขายของค้าขายด้วยก็เลยซื้อมาไว้เผื่อที่จะมีคนสนใจนะครับมันบรรทุกของได้เยอะ คือมันจบนะครับ ขับตามหมู่บ้านอะไรพวกนี้ได้เลยครับนะครับ ราคาก็อยู่ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะนะครับ ถัดไปครับ สี่ประตู วีโก้แชมป์คันนี้ สีบรอนซ์เงินมีคันเดียวในร้าน จะพาชมตรงนี้ครับ รถสีสันสวยมากนะ แล้วดูภายในครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้ ภายในสวยมาก รถเลขไมล์หกหมื่นกว่าโล รถเลขไมล์ทำไมวิ่งน้อยจัง ต้องบอกว่าลูกค้าขับแถวบ้านๆ ไม่ได้ขับไปต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นครับ ตามคอนโซลรถสวยไปหมด วิทยุอะไรตัวอักษรชัดเจน คราบเหงื่อเดี๋ยวดิ ไม่มีเลยอ่ะ ปกติพลาสติกตรงนี้มันจะลอกเป็นสีดำนะครับ แต่นี่คราบสีไม่ลอกแล้ว ตัวลายของตรงหนังเนี่ย มันยังอยู่ครบ นี่คือความเดิมของตัวรถ หัวเกียร์ที่จับเนี่ยสวยมาก การสัมผัสของมือคนเหงื่อของคนเนี่ยจะมาสัมผัสตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันจะสีเหลืองนะครับ แต่นี่น้อยมาก แทบไม่มีเลย เบาะไม่มียับ ทุกอย่าง perfect นะครับ กุญแจเป็นรีโมทสองดอกทั้งคู่นะครับ ดูดิเลขไมล์ หกหมื่นแปดพันโล ไมล์วิ่งน้อยนะครับ ใครสนใจทักมาได้เดี๋ยวส่งรูปภาพให้ดูบอกเลยว่าไมล์น้อยมาก นี่สี่ประตูด้วยบรรทุกของบรรทุกคนก็ได้นะครับ ของอาจจะบรรทุกไม่สู้แคปแต่เวลาคนนั่งนั่งสบายเนาะ ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่หาแคปหรือหาสี่ประตู ลองโทรถามมาได้ไม่มั่นใจว่าจะเอารุ่นตัวไหนดี มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ราคาคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบสาม นะครับ เครื่อง สองพันห้า รุ่นตัว E เป็น วี เอ็น Turbo ตัวสูง เนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรง ตัวนี้ถัดไปกระบะแคป วีโก้ ดูแม็กดูยางครับ สวยครับ สวยมาก ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ยางไม่เคยลงพื้นเลย เป็นยางหลุดออกจากป้ายแดงนะครับ นะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบสาม สองจุดห้า E Prerunner ต้องเหมารถที่ร้านเรานะครับ สีสันเนี่ยคัดสภาพนะครับ รถเราอาจจะมีน้อยจริง แต่เราคัดสภาพ ซึ่งวันนี้ท่านได้ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบสาม สีสันรถสวย นี่ครับ นะครับ ดูภายในครับ เบาะอะไรสวยหมดเลย โอ้กล้อง กล้อง กล้องไม่ชัดเลย <laughs> นะครับ ต้องขออภัยเรื่องกล้องด้วยนะครับ อ่ะ ก็ดูดีครับ รถภายในภายนอก ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฝากกันด้วยสำหรับ วีโก้แชมป์ ป้ายทะเบียนนี่นะครับ อันนี้เลยนะครับ ถัดไปด้านหลังนะครับ เป็น Toyota Alphard รถปี สองพันสิบห้า ครับ คันนี้ Alphard ประตูไฟฟ้านะครับ ทุกบานเลย วี สิบห้า Alphard สองจุดห้า จี ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเนาะนะครับ รุ่นนี้มีระบบเหยียบคันเร่งให้เองเหยียบเบรกให้เองคือแปรผันตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบเบรกหน้าและหลังให้ทันทีในขณะที่เราไม่รู้สึกตัวหรือมีวัตถุอยู่ข้างหน้ามีรถอยู่ข้างหน้า เราเหยียบคันเร่งอยู่รถเหยียบเบรกให้ทันที นี่คือความปลอดภัย มีเข้ามาให้ คันนี้ Ford Stormtrak แน่นอนครับท็อปสุดในปัจจุบันนี้ออปชั่นอะไรที่ว่ามี Ford ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับนี่คือ Stormtrak รถเพิ่งออกมาได้ปีเดียว ไม่ถึงปีครับ รถเลขไมล์ เก้าพัน กว่าโล นี่ รถใหม่ล้านล้านล้านสี่เนาะตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท นะครับ Ford ตัวนี้อ่าปีสองพันยี่สิบสามนะครับติดราคาผิดเดี๋ยวจะแก้ให้ นะครับ อ่ะเป็น Stormtrak สองจุดศูนย์ Bi-Turbo สี่คูณสี่ นี่ไม่ใช่ปีสิบห้านะ ผมต้องเอามาแก้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจะแก้ตรงนี้เดี๋ยวผมลืมครับต้องทำก่อน คนมาดูนี่งงเลยนะครับ แก้ครับแก้ครับ <laughs> แก้ตอนถ่ายคลิปนี่แหละครับ ปีสองพัน โอเคครับแก้แล้วครับ ปียี่สิบสามนะครับ ตัวนี้เลขไมล์อ่าเก้าพัน เก้าพันกว่าโลเลขไมล์ไม่ถึงหมื่นราคาอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะคันนี้ โอเคครับ มีอีซูซุ ตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวสปาร์คนะครับราคาสองแปดห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ก็ ราคา ตั้งอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์ หกหมื่นกว่าโล รถเลขไมล์หกหมื่นกว่าโลไม่น้อยนะครับตัวนี้แพงที่ตู้นะครับผมว่าตู้หลายบาทนะครับนะครับตู้นี้ใครน่าจะรู้จักดีแหละนะครับแพงตอนติดตั้งแล้วก็ค่าใช้จ่าย ครบจบ มีไฟมีอะไรให้ด้วยด้านหลังเนี่ยนะครับ ถัดไปครับคันนี้รีโวกระบะแคปคันนี้ปีสองพันสิบเจ็ดรถสภาพสวยมากไม่วิ่งอยู่แสนแสนสี่ นี่ราคาสามเจ็ดเก้าโตโยต้าปีสิบเจ็ดไฮลักซ์รีโว สองจุดสี่ อี Prerunner ราคาประมาณนี้ครับ ป้ายทะเบียนก็คันนี้ครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับอันนี้เกียร์ธรรมดาปีสิบเจ็ด ถัดไปครับ เหลือโซนสุดท้ายแล้วนะครับวีโก้สี่ประตู แม็กสวยยางสวยครบเซ็ต สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทโตโยต้าปีสิบสอง เครื่อง สองจุดห้า รุ่นตัว E Prerunner นะครับรุ่นนี้ วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าราคาอยู่ที่สามสองเก้าเนาะนะครับ ถัดไป Toyota Prerunner คันนี้ปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ สามแสนสี่พัน ครับ เลขไมล์ประมาณแสนแสนสี่แสนห้าประมาณนี้นะครับ นะครับปีสิบหกราคาอยู่ สามแสนสี่พัน นี่ ต่อไป Revo ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ ตัว J Plus ซึ่ง J Plus เนี่ยต่างกับตัว E ที่เป็นรองท็อปอย่างไร รุ่นท็อปก็จะเป็นตัว G รองท็อปก็จะเป็นตัว E ส่วน ตัวที่สามรองลงมาจากตัวรองท็อปที่เป็นตัว E เนี่ยเป็นรุ่นตัว J ตัว J เป็นตัวสุดท้าย นะครับรุ่นย่อยตัวสุดท้ายนะครับแต่ สิ่งที่ต่างกันก็คือ อ่า พวงมาลัย มันเพิ่มเสียงลดเสียงไม่ได้ มันต้องไปคุมที่จอกลางซึ่งมันสามารถปรับเสียงได้เหมือนกันแหละแต่ตัวนี้เนี่ยข้อที่แตกต่างก็คือตัวนี้เนี่ยมันได้ในเรื่องของ ชุดแต่งที่ลูกค้าเขาแต่งเข้ามา แน่นอนครับตัว J พวงมาลัย multifunction ไม่ได้นะแต่ที่เขาไม่ได้คือรูปลักษณ์ภายหน้าเนี่ยนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนแต่งใหม่ไฟหน้าเปลี่ยนแต่งใหม่แล้วน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับด้วยรถสภาพเดิมครับลูกค้าแต่งเพราะความชอบนะครับซึ่งตัว J ครับราคาประหยัดไปถ้าเป็นรุ่นตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนตัวนั้นอันนั้นของแท้เลยนะ ดูราคาคันนี้ก่อน สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทปีสิบเจ็ด อ่ะสนใจทักมาครับแม็กเดิม ยางใหม่สี่เส้น ทะเบียนนี้ นะครับ ถัดไปรีโว สี่แปดหก ยางโยโกฮาม่ายางใหม่แม็กเดิม ราคาอยู่ สี่แสนห้าหมื่น บาทโตโยต้าปีสิบเก้าตัวนี้ปีสิบเก้าราคาอยู่ สี่แสนห้าหมื่น ไม่แสนกว่าตัวนี้ไม่ แสนสี่หมื่นสี่พันโลนะครับไม่น้อยนะครับ เกียร์ธรรมดาตีสี่ประตู Prerunner นะครับ นี่ Prerunner นี่แม็กยาง เอ ที ยางสวยทุกคันนะครับเชสซีสวยหมด รถเราคัดสภาพครับอาจจะมีน้อยอยู่ครับตอนนี้แต่ว่าคัดสภาพใครสนใจมาเลือกกันได้ อันนี้ติดจองแล้วไม่หกหมื่นโล ล็อกโค สองจุดแปด โฟ ติดจองแล้ว นะครับ คนหาเยอะครับล็อกโค นะครับ อัปเดตเป็นประมาณเท่านี้ครับใครสนใจ นี่หน้าร้านเรา นะครับเรามีตัวตนอยู่จริงครับ add ไลน์วิดีโอคอลเจอหน้าเจอตาเจอรูปรถได้นะครับ นี่ โทรมาได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม แอดไลน์ตัว A ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนี้เลยสแกนตรงนี้ก็ได้ นะครับ ประมาณเท่านี้เนาะวันนี้อัปเดตรถแล้วครับใครสนใจคันไหนสอบถามกันมาได้วันนี้เป็นการอัปเดตคลิปวิดีโอครับส่วนรีวิวรถเนี่ยผมรีวิวส่วนตัว บอกเลยว่ารีวิวชัดเจนมากนะครับ รีวิวภายนอกช้าๆรีวิวภายในอย่างชัดเจนรีวิวห้องเครื่องชัดเจนซึ่งคุณภาพกล้องอาจจะชัดกว่านี้นะครับพอดีว่านี่ เราจะใช้คุณภาพกล้องที่ถ่ายระดับถึง สี่ เค เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้ารับชมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ นี่ครับ คุณภาพกล้องต่างกันมาก นะครับดูคุณภาพกล้องครับ การถ่ายนะครับเป็นของวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรมเพราะฉะนั้นคุณภาพชัดกว่าที่ผมกำลังถ่ายอยู่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เปลืองแบตมากก็เลยไหนๆก็มาอัปเดตก็ใช้กล้องที่ไม่ชัดเจนมากต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคเป็นประมาณนี้เนาะวันนี้อัปเดตและใครสนใจคันไหนสอบถามกันมาได้เนาะครับ นะครับ ถ้าเกิดไม่รับสายบางช่วงขณะช่วงตอนตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงตอนเย็นนั่นแหละถ้าไม่รับสายก็บางทีอาจจะใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นนะถ่ายคลิปอยู่เพราะตัวนั้นจะเป็นเครื่องหลักที่ผมถ่ายรีวิวเดี่ยวๆแต่ละคันเลยแบบชัดเจนมากใครสนใจคันไหนทักมาได้นะครับวันนี้อัปเดตเพียงประมาณเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าในการรีวิวส่วนตัวแต่ละคันว่าจะเป็นคันไหนรอรับชมได้เลยฝากกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันคนละหนึ่งไลค์เป็นการ สร้างกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับมีคันไหนสวยเข้ามาใหม่เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูสำหรับวันนี้ต้องจากลากันประมาณเท่านี้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ